ยาฮูขับยกสบายใจตังที่อัตคุกไปแล้วยาฮูขับยกสบายใจตังที่อัตคุกไปแล้วอยู่อยู่ร้องเพลงซะ โอเคอยู่ก็ได้แต่ขอชมบรรยากาศข้างใต้แต่โอ้โหภูเขาโคตรสูงเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวป้ายเอ้ย เกือบไปแล้วเนี่ย ฮะ เอาเฮ้ยนั่นมันยกนี่นะเอ้ยยกออก เอ้ยเนี่ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยไปอีกคันเอ้ยเดี๋ยวเราไปฮะเออเอาเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเออเอาไป โอ้โหเอาเฮ้ยเดี๋ยวฉันนับดูนะเฮ้ฉันตอบแก บ้าตาตำรวจอีกแล้ว แกจะต้องเข้าคุกซะพ่อเฮ้ยพี่นี่แก นี่แก เอาเฮ้ยขับรถโซสตังเลย อย่านะอย่าฆ่าฉันเอ้ย เอ้ยอย่าฆ่าเสียนะ เฮ้ยเดี๋ยวก็มาตาย อ๋อเหรอก็อย่างนี้ส่งเลยยาฮู เฮ้ย แกตาย เต้นเขาจะฆ่าแกให้ตกนรกเลยเดี๋ยวอย่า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 อะไรเนี่ยเพื่อนเขาจะฆ่าแกให้ตายไปซะให้ไปเถอะ เอาเฮ้ยพังละช่วยด้วย เฮ้อเออ อาส่งป้าอะ เฮ้เดี๋ยวเคลียร์ตะโกอยู่ก่อนให้ข้าขึ้นยกด้วยบอยไม่ไม่เอานะข้าไม่อยากตกยก ตามตายเลยว้าย เฮ้ย เอ้ยอยู่ดีก็มาตรงนี้ อยู่ดีมันก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีก็มาตรงนี้ เอ้ย เฮ้ยเพื่อนเอ้ยยังคาออกไปเออไม่เป็นไง ไปอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าจะมีไม่ว่าฉันต้องความจำเสื่อมก็ตามความจำเสื่อมจะช่วยได้โอ๊ย อ๋อ เอาให้พลังงานก็ตกขอแบบอ่ะยำยำยำไปออกไปได้ตกบ ยำยำยำเออจะกินอะไรเนี่ยจะบอกแต่ว่า โอ้โหสเต็กเลย เกือบเกือบตกตายแล้วตกตาย เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหทำไมเขาต้องตกไปนี่เนี่ยเออโอ้ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยกไปซะเอ้ยจะตายแน่พวกเขาเฮ้ยจะตายคือไปเมื่อไหร่อ่ะ อ่ะเขาจะตายแล้วเขาตายแน่เขาตายแน่เขาตายแน่ ว้า ดีถึงเวหา ว้าช่วยด้วยเอาเฮ้ยเดี๋ยวตัดซื้อพิมพ์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย เอาเฮ้ยเพื่อนก็ได้อยู่แล้วนะที่ตะโก ฉันจะขับยกมา ช่วยด้วย